สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้พี่มิก็อยู่ที่บ้านสวนของตนเองที่จังหวัดชุมพรนะคะ บรรยากาศก็จะเห็นความร่มรื่นด้านหลังนะ เป็นสีเขียวๆนะคะ เงียบๆนะ แล้วก็มีเสียงนกเขานะ ฟังแล้วก็สบายใจดีนะคะ ช่วงบ่ายๆแบบนี้ขณะนี้เป็นเวลาประมาณเกือบจะ4 โมงนะพี่มิมานั่งอัดคลิป ใครมา เอ้า มาจากไหนล่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นเวลายามบ่ายพี่มิเพิ่งตื่นนอนนะยอมรับ <laughs> กลับบ้านมาแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ก็นอนยามบ่ายตื่นมาหน้าอาจจะบวมๆนะวันนี้ตื่นมาแล้ว <laughs> รู้สึกว่าอยากจะกินอะไรเปรี้ยวๆนะคะ เดี๋ยวจะชวนหลายๆคนไปเก็บมะม่วงกันนะ ช่วงนี้เป็นหน้ามะม่วงด้วยนะคะ ก็ยังมีมะม่วงเปรี้ยวอยู่นะ ซึ่งต้นหลังบ้านเนี่ยก็ยังมีลูกนะ เดี๋ยวไปเก็บมะม่วงมาทำน้ำพริกน้ำปลาหวานกันค่ะ นี่ก็คือต้นมะม่วง2ต้นหลังบ้านนะคะ ซึ่งบรรยากาศบ้านหลังนี้อาจจะแตกต่างกับบ้านสวนที่พี่มิเคยทำคลิปไปนะคะ อันนี้เป็นบ้านสวนหลังเก่าอีกหลังนึงนะ ส่วนอีกหลังนึงก็จะอยู่ด้านในเข้าไปเลยนะคะ บรรยากาศจะเงียบๆหน่อยนะ บริเวณนี้ก็คือยังมีรถผ่านไปมานะคะ เพราะว่าอันนี้ตั้งแต่เป็นบ้านสมัยตายายนะคะ เป็นเหมือนบ้านนัดพบญาติพี่น้องกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาหาอะไรกินทำอะไรกินกันที่บ้านนี้นะ ส่วนบ้านสวนหลังนั้นก็เงียบๆนะ อยู่เข้าไปในสวนเลยนะ งั้นเดี๋ยวไปสอยมะม่วงกันเลยค่ะ นี่นะคะ วิธีการที่เราจะสอยมะม่วงนะ ก็คือใช้ไม้อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเสียบเจ้าช่องบริเวณนี้นะคะ เข้าไปในช่อมะม่วงนะ แล้วก็หมุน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 ลงมาได้เลยค่ะ จริงๆมันก็มีหลายช่อเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแบบสูงมากนะ ไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวเอาอันที่เราถึงก็น่าจะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะน่าจะได้อยู่นะคะ มันตกลงมากระแทกพื้นนะคะ โอ้ แข็งแล้ว อันนี้มันก็เหมือนมะม่วงแก่แล้วนะคะ ก็เข้าเบื้องนะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ตัดวิธีเฉียงๆเอานะคะ เปรี้ยว มาเร็ว ครั้งก่อนนะคะที่พี่มิเคยทำคลิปเกี่ยวกับทุเรียนน้ำนะว่าเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่นะคะ จะเอามาแกะให้หลายๆคนได้ดูกันนะ เพราะว่ามีคอมเมนต์สอบถามกันมาเยอะเลยนะคะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ วันนี้นะคะก็คิดว่าพร้อมแล้วนะที่จะเก็บมันนะคะงั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะดูๆแล้วมันก็จะแบบมีความเขียวๆอมเหลืองได้ที่เลยนะคะ มันจะ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ พี่มิต้องบอกเลยว่ารสชาติของทุเรียนน้ำจะแตกต่างจากทุเรียนปกติโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามในคลิปนี้นะคะ แล้วอย่าลืมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้พี่มิไปก่อนแล้วค่ะ